ยี่สิบคราเวียนมาพาบรรจบ ปีพร้อมพบสังสรรค์เพื่อนพี่น้อง เมคาทรอนิกส์แห่งแรกรุ่งเรืองรอง ปทุมวันเฟืองทองผ่องอำไพ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส
เนื่องในวาระครบรอบ
วันที่ เราข้าม
ยี่สิบปีเมคคาทรอนิกส์ปทุมวัน ขอเชิญร่วมงานครบรอบ ยี่สิบปี
หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น
ที่จะทำให้คุณ ต้องหวนคิดคำนึง ย้อนถึงอดีตแห่งความอบอุ่น
ใจก็เหมือน
ในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป
ไปตามทางของใจ
ณอาคารหอประชุมประสิทธิ์ชีวการ
แยกไปค่อยๆ
กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก ถนนพหลโยธิน
ดีวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว
แขวงเสนานิคมเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร สอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร ศูนย์ แปดเจ็ด
ที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมอง
แปดสองหก ศูนย์ ศูนย์สองหนึ่งและ ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เจ็ด
หนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่ม
สี่ สี่ ศูนย์สอง เราจะขอมอบความสุขที่จะอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไป
รูปเธออย่างนี้ ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง